Canada has over 10,000 community playgrounds. The designs are well thought.
สนามเด็กเล่นหลายแห่งในแคนาดาได้รับการออกแบบที่เข้าถึงและครอบคลุม โดยมีพื้นที่ที่รองรับเด็กๆที่มีความสามารถหลากหลาย สนามเด็กเล่นเหล่านี้มักจะมีทางลาดสำหรับรถเข็นเด็ก เครื่องเล่นแบบรับรู้ประสาทสัมผัส และสนามที่มีพื้นผิวนุ่ม ทำให้ปลอดภัยและสนุกสำหรับเด็กๆทุกคน แคนาดามีธรรมชาติที่สวยงาม และสนามเด็กเล่นหลายแห่งใช้ส่วนประกอบจากธรรมชาติเพื่อกระตุ้นให้เด็กๆได้สัมผัสกับวัสดุ เช่น ท่อนไม้ หิน และน้ำ ทำให้เด็กๆได้เกิดการเรียนรู้จากธรรมชาติโดยตรง นอกจากนี้ในบริเวณสนามเด็กเล่น ก็ยังมีพื้นที่สำหรับให้สุนัขได้วิ่งเล่นและออกกำลังกาย โดยจะมีจุดทิ้งขยะที่จัดเตรียมไว้ เพื่อให้เจ้าของสามารถทิ้งมูลของสุนัขได้สะดวกขึ้น คนที่นี่มีระเบียบและรักษาความสะอาดอย่างเคร่งครัด ทำให้สวนคงความสะอาดและความสวยงามอยู่ตลอดเวลา